สำบายดีพี่น้อง
เป็นไงหนัง
เป็นพวก
สื่อตัวละครเข้า
เป็นมา อิหยังอิหยัง
เนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงบ่ได้ยิน
ออกมาจากไหนเนาะครับผม
พอมาถึงเมืองอุบล
อ๋อเมืองอุบล
มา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 เอาคอนเทนต์
มามาจากไหน
พอมามือใส่พอเอานิยายมาเสนอเบิ่งเพิ่นว่ามันเป็นตาเล่นบ่จังซี่ในนิยายพอเฮ็ดมาเองนะคันเพิ่นว่าเป็นตาเล่นก็จะให้เพิ่นรับนะ
อืม
มาแม่หน่อย
แต่ง
แต่
มา
เอง
แต่งเอง เขียนเองพอเฮ็ดเองเบิดทุกอย่าง
มาจากอุบลคุณบ่
มาที่อุบล
ขี่มอไซค์มา
ขี่มอไซค์
อ่า
แต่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 
ปาด
จากโลกอะ
พูดพูดปาดปาด
จะกิโล
ประมาณ
เอาคือสถาน
ยันมันถึง500โลอยู่ดอก
บาจีบครับ
เอออุบลอำเภอหยังอำเภอหยัง
เพราะว่าจำจำได้แต่ว่าจากไอ้ยโสมา จากยโสมาร้อยเอ็ดนี่มันเจ็ดสิบโลนะ
อำเภอหยังอัน
แล้วจะ
อุบลอำเภออย่างพอ
อุบล
อำเภออะไร
ที่ออกมานี่ออกมาจากอำเภอศรีเมืองใหม่นะ
ปาด
อืมเมืองใหม่
อำเภอศรีเมือง
แล้ว
จากโลนี่มาจากนี่
อืมเมืองใหม่
พอก็บ่ได้เบิ่งเนาะบ่ได้เบิ่งอีก
มาแต่สี่โมงเช้า
จากโลครับอาจารย์
มาแต่ตั้งแต่มื้อเช้าพูน
มาฮอดนี่ห้าโมงแลง
สี่โมงเช้า
หัวจะฮอดนี่นะ
สามโมงเช้านะ
สามโมงเช้า
ออกจากศรีเมืองใหม่สามโมงเช้า
ปาด
ปาดที่โท
ครับก็มาเสียเวลาอยู่นี่อยู่ในสารคามนี่มันติดฝนนะ
อ่าสามร้อยกว่าโลพุ่นบ่
สามร้อยกิโลขี่มอไซค์มา
ขี่มอเตอร์ไซค์
ปาด
ปาดปาดพูดพูด
ยอดสุดยอด
คือค่ำไหนนอนนั่น
แต่ว่านิยายเรื่องนี้หันพอเล่นแล้วนะแต่ก่อนนะ
สามร้อยกว่าโล
สามร้อยกว่าโลครับพี่น้อง
มาสามร้อยกว่าโล
แต่แต่แต่ปีปีปีสาม
คือแบบ
ถึงมาไง
เจ็ดสามแปดสามเก้า
มาจากอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ
พอเปิดวงเองนะ
เพื่อ
แล้วบาดนี้บาดนี้มาปิดวงปีสี่ศูนย์เนี่ยนะก็ยาวเลยมาฮอดปีนะบาดนี้ก็เลยฟื้นตัวนี้ขึ้นมา อยากดังนำหมู่นะ
เอาหมอลำเตาตัวเนี่ยหมอลำคณะหยังก่อน
คณะลูกทุ่งลูกทุ่งพนักลูกทุ่งวัฒนกิจบันเทิงแต่ก่อนนะ
อืม
อืม
หมอลำอุบลบ่ค่ะ
ตั้งวงเอง หมอลำอุบล
เออเคยได้ยินบ่
โอ้
แต่ก่อนลำหันเลิกไอ้กำกับการลำนี่ให้ลำเครื่องขอนแก่นเครื่องอุบลบ่ให้ออกขอนแก่นเบิดบ่ให้ออกอุบลเบิดนะ
เคยฟังบ่ ลูกทุ่ง ธนกิจ ทำนองอีหยังกันนะทำนอง
ทำนองมันก็จะออกอุบลไปขอนแก่นแต่บัดขึ้นมันขึ้นอุบลนะแต่ว่ามันลงให้ลงให้ลงขอนแก่นนะ
ทำนองขอนแก่น เนี่ย
ให้มันมีเอื้อนลากจักหน่อยบัดในทาง
ขึ้นอุบล ทุ่งขอนแก่นมีบ่แม่ติ่ง
ลอง
บ่มีแหล้วอาจารย์
ลองลองให้
ฮะ
ลองฟังจักหน่อยได้ได้บ่
บ่มีแล้วอาจารย์ก็บ่แม่นมี
ลองฟังจักหน่อย
บ่อันทำนองขึ้นอุบลลง
เวอร์
เอาเอาเออเอาเอาเอาเบิ่งก็เด้อสิเอาตัว
ขอนแก่นนี่แหมกำลังเงือดอันนี้แหม
อาจารย์
ฮะ
ก่อนเก่ามันเนาะแต่เก่าๆ
คันแม่นมีเวอร์ได้อยู่
เอาก่อนเก้าก็ได้ค่ะ
ตอนตอนพระเอกพระเอกมันสิมันกลับเมือลาวไปนำ
เออมันถนัด
จ้า
เมียมันนะละมาถึงแดนเมืองสาย
จริง
คนบ่หลายใจผมเศร้าบ่ฮู้ปอง
โอ้
อยากเห็นเด้อยากเห็นตัวญาติพี่น้องสิพ่อได้ข่าวส่งถึง
ทำนอง
ละมองไปมาบ่เห็นน้องใจคะนึง คือสิบ่ได้นอนห่วม บัวคำเอ๋ยอย่าเฝ้าหาเด้อคู่ร่วมนอนฝันก่อนแล้วนา ตัวพี่ชายถึงสิอยู่ฝากฝากไกลห่างคนละแดน ภาพบัวคำมันมาแขวนหอยอยู่ใจบ่ลืมสิ้น สารวินยังมาได้น้ำโขงไหลบุญธรรมอายยังมาผ่าน ความต้องการขอให้ได้อยู่ห่วมน้องความมองเศร้าสิบ่เห็น โอ้ยเอาซ้ำนี่ละโดเมื่อยเว้ย
โอ้สุดยอดสุดยอดหมอลำเก่าตัวนี้
เมื่อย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 
มาแต่ทางอุบลหมดเลยนี่
หมอลำ
มาแต่ทางอุบลพุ่
อุบล
หมอลำอุบล
นได้ครับนี่ครับ
แต่ลุงขอนแก่นปะ
มาแต่ มาแต่น้ำยายไล่เป็นตัวนี้
เอาไม่ได้ผ้ามากป่ะ
เอาเอาตัวนี้ไปเปิดสู่กันฟังนะนี่
แต่ข้อยก็เดียวโตบ่รอดอยู่
คำพงเหี่ยว
เขามีแนวเปิด
เดี๋ยวไปตู้ใส่หยังนี่มีแต่มีแต่
เจ้าเขาเปิดใช้มือถือเจ้าไหม
มันมันมันบ่ดังคักนี่ในนี่ก็มีอยู่บ่เด้อก็ว่าให้ผู้เฒ่าเล่าให้ฟังเนาะ
ไม่
ให้อาจารย์อำนวย
โอ้จะเปิดใช้มือถือ
ทางนี้ก็เฮ็ดหยังให้กันบุ
แต่ว่าบ่เฮ็ดให้ก็เฮ็ดบ่เป็น
เป็นตาได้บ่บุ <laughs> ทางนี้เฮ็ดหยังให้กันเป็นตาได้บ่บุ
ยังวะ
ให้ให้พ่อเฮ็ดให้จักสิได้บ่ได้ตอนนั้นบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่
หมู่เขาไปฮอดเฟสสามแล้วแม่เนาะ
เออ เอาของยังอยู่ซื่อๆอยู่
คุณปอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีค่ะ เป็นมาจังไหนแล้วล่ะ ไส
ลาท่านมาจ้ะกำลังมา
เอ้าผู้ใดมาก็เสียงลำอยู่หั่น
เพิ่นเพิ่นมาสมัครบ่
เพิ่นเอานี่คือได้ยินอิหยังคือได้ยินว่า
มาจักได้บุ
เอากลอนลำมา
จัก
ฝากคือว่าซั่น
เราเอาก่อนมาแล้วมาให้พอยุทธไปฟังให้เพิ่นแหน่
ติ
พอยุทธ
อืม
เพิ่นเอาก่อนแล้วมาให้ขี่มาแต่เมืองอุบลไปเอาคอนเทนต์นำเพิ่น
จ้ะเดี๋ยว
โอ้คือสิมาแต่ไกลแท้
มาแต่ กลับแล้วกลับแล้วค่ะ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
อ๋อจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กดรหัส
เสียงล่ำฟ้าขาดเลย
ที่เสียงดังเสียงกลางวัน
เสียงดัง
ว่าเสียงกลางวันหวานแววมาแล้วได้นางโล
โอ้ยเดพี่
นี่ดิมันก็ขึ้นมาแล้ว
อะไรเออหอดสามแล้วตัวนั้น
หมดสามแล้วโอ้ขอบคุณค่ะ อ๋อมาเฮ็ดบ่เป็นนะเฮ้ยแต่มีผู้ใดเฮ็ดให้เฮาแหม
ป้าดหอดสามล่ะ
เออ
ไปเอาเลยนะไปกดเลย
ยายไล่ยายไล่เว่าหยังขึ้น
เฟสสามตรวจสอบสถานะมาที่นี่เฟสสามมันก็สิเราไปยืนยันติซั้นล่ะ
ได้หัวโลดพี่น้องเอ้ย
มีทางเดียวคือท่านเพิ่นล่ำมาสั่นกับมีแต่ผู้กำกับ
ก็เข้าไปอันนั้นเลย
อ่า เราคือยืนยันอิหยังหมดแล้ว
นั่นแหล้วมันเป็นหยังคือนั่น
มาแล้วบัดทีนี้ท่าแต่ขึ้นมาสี่บัดทีนี้
สี่หาแล้วก็
แต่ว่ารหัสจื่อได้หมดอยู่แม่นบ่
จ้า
เออจื่อได้ก็รอเบิ่งมื้อต่อไปว่ามันขึ้นมาสี่มันให้เราเฮ็ดอิหยังมาสี่ให้หน่อยทำอะไร ยิ้มหน่อยสิคะคุณอย่ายิ้มจั่งซั้นคันยิ้ม
ยิ้มแยะๆ
ยิ้มยิ้มมันเกรงใจได้มันยิ้ม
ไปใส่เบิดล่ะ
อ่าอ่า
ไป
ไป
เพิ่นไปธุระสารคาม
สารคาม
อีกครึ่งชั่วโมงจะถึงพะนะข้อยกำลังเฮ็ดเวียกอยู่ล่ะข้อยตูนหันมาเลยแม่เนาะมาเดี๋ยวนี้พะนะโรงพยาบาลนั่นน่ะ
อ่า
จ้านัดครูคือกันติ
บ่แหล้ว
มาเดี๋ยวนี้คือกัน
ข่อยมาเรื่องงานวงสองข่อย
อ๋อ
เอาแล้วคือบ่คืออยู่
เราไปสารคามแล้วว่าเจ้าสิบ่คิดฮอดข้อยติใหญ่
เพิ่นไปเป็นผู้บริหารอยู่วงสองน่ะเด้
เออ
เจ้าสิบ่คิดฮอดข้อยติ
ไปคือเก่าแต่ว่ามีงานอะไปหาคือเก่า
บ่มีงานจั่งใดมัน
เออบอกให้เก่าแล้ว
เอ
ตุ่มอยู่ปานนั้น
อ
จั่งใดสิว่าบ่มีแต่ว่าเจ้าสิข้อยไปนำบ่ได้เปิดวงเจ้าสิข้อยไปเล่นนำบ่
ไปก็นอน
แล้วแต่เจ้าแล้วเด้อ
แล้วเจ้าแล้วเจ้าไปน้องข่อยบ่
ข่อยไปแล้วข่อย
ข้อยไปนำอยู่เลยข้อยไปนำเจ้า
ยายไล่
ไปบอก
เดี๋ยวข้อยบ่มีเวียก
ไปนอนน้ำข่อยแต่ว่า
อืม
ขับรถซอยข่อยรู้สบาย
อาจะได้จังสิทิ่มกันเดินไปอยู่วงสองวันนี้แหม
ไปเฒ่าเรา เตรียมตัว ไปกับแม่ยายไลเรารถบ้านเราก็มี
อืมถ่ายคงถ่ายคลิปกอกๆแกกๆไป
อืม บุ้ยเว้าเพิ่น
รถบ้านเนา
เว้าปานเจ้าของว่างยายไลชวนไปนำแล้ววงสองออก เขาก็ออกไปนำวงสอง
ว่าวงสองออกออกได้เป็นเดือนพุ่นเด้เนาะ
เป็นเดือนแล้วเนาะ
เว้ยวงสองออกพะนะเจ้าสิได้ไปเจ้าก็สิ
เดือนเต็มๆเลยล่ะเนาะ
เจ้าก็สิซ้อมรำอยู่นี่สิไปจั่งใด
ซ่อม วงลำวงหนึ่งแล้วล่ะเฒ่า
เอาข้อยบ่ได้ซ้อมซุมื้อเนาะข้อยก็ไปพู้นข้อยก็มา
อู้เจ้าก็เบิ่งคือเก่าไปบ่ได้ดอก
อย่าว่าเออ
ซ้อมรำได้อพอจ้า
เออ
นัดเรานัดเด็กวันไหน
แก้ว
สิบสามแล้วเพิ่นว่าสิบสามเด้
สิบสามแจกก่อนใช่ไหม
แม่น
วันนี้ก็มาวันนี้จะเข้ามาคุยเรื่อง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 รักใครจะรับบทอะไร
มีคู่แข่งเด้อแก้วหน้าม้า
ไม่
อืม
เห็นมันเปิดแก้วหน้าม้า
เป็นไร มันก็ต่างคนต่างเล่น
ไม่ใช่เขาจะเปรียบเทียบได้เด้
คนต่างเล่น
เออ
เนาะ
ของข่อยบ่ต้องห่วงแก้วหน้าม้าข่อย คือคือใจ
ผู้ใดสิเป็นแก้ว
อิหยัง
คิดไป
มีอยู่
บ่
อืม มันมีเหตุผลในตัวมันอยู่ หลายผู้หลายคนก็ว่าผู้นั้นหลายผู้หลายคนก็ว่าผู้นี้
แก้วหน้าม้านางเอกชื่อหยังหือ
เกิดคือแก้วหน้าม้า
แก้ว
แก้วมณี
บ่แก้วมณีบ่ที่มันแปลงร่างออกมาเป็นหยัง
แก้ว แม่นแก้วมณี
แม่น
แก้วมณีอ๋อ
หรือมณีมณีรัตนา
มณีรัตนาแก้วมณีมณีรัตนา
อ๋อ
อืมสองคนแล้วก็พระมุนี
มณีรัตนา ข้อย ข้อยว่าแก้วหน้าม้าแปลงร่างออกมาเป็นรจนาไหม
แหม
คนละเรื่องกันเนาะ
ก็จะเรื่อง
แก้ว
เออเนาะ
เลย
มณีหรือมณีรัตนา หรืออันนั้นก็เป็นธรรมณี
มีพระปิ่นทองเนาะ
แม่น
อันดีไปหาเพื่อนน่ะ
มีพระปิ่นทองมีโอ้
มี
มันมีจักเมือง
เมื่อหลายเมืองก็ดิพระปิ่นทองนับหลงพุ่นเนาะไปพ่อเมืองยักษ์ก็ไปได้ลูกยักษ์มาอีกสองคนเด้
บ่ยากดอกเพอพญาเขาหลายอยู่
มาเป็นเมีย
มีกูหมันพระปิ้นพ้องในเมืองมนุษย์ผู้หนึ่ง
เมืองเมืองมนุษย์ก็มีผู้หนึ่ง
อืม
เมืองยักษ์อีกสองแต่ทั้งหมดทั้งมวลหูจักแก้วมณีหมดม่วนตัวนิทานเรื่องก็เรียนจบเรียงคือสมัยเก่าเด้
ม่วนม่วนม่วน คันคันซื้อเป็นนิทานแล้วผู้เฒ่าม่วนโลด
แม่นมันจั่งรู้จัก
รับเรื่องหยัง รับเรื่องหยังปีนี้แกนว่าเออเออโลด
อยู่ที่ว่า
อืม
คนเขียนน่ะ จะหยิบเอาฉากไหนของเรื่องเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องมาเล่น
ผู้ใดเขียนเนี่ย
เอาก็ นะอาจารย์พรชัยก็เปิดตัวแล้วแม่นแล้วเรา
บ่ อ๋อ
เปิดตัวแล้ว
มาถ่าแล้ว
เปิด
เปิด
อ๋อ
แล้ว
ตัวแล้ว นิทานก็เปิดตัวแล้วยังรอตัวนี้ก็คือ รอเปิดตัวศิลปินที่จะได้รับบทว่าใครจะได้รับบทอะไร FC ว่าพอหยุดไปเป็นพระฤาษีแล้วเพิ่นเอาอีกแล้วซั่นนี่
ฮะอรุณ
บ่ได้นอนเด้อจ้ะ
พระฤาษีอั่น
ซื้อออกเดือบเด้
พระฤาษีบ่ได้นอนเอาไปมาแล้วบ่ได้เลยเศร้า
เราก็ตัดมาเลยเหรอตัดออกมาออกก่อนหมู่เลยเหรอ
พระฤาษีออกก่อน
แก้วหน้ามามาหาเลยเหรอเนาะ มอบมีดตัวมาแล้วเหรอแต่มันสิไปไสแล้วแม่นบ่ <laughs> พระฤาษีมีสากเดียวเท่านั้นแหละมีมอบมีดโตให้ล่ะในเลี้ยงอันมีดมีดโตปอกกันน่ะให้ดวงหนึ่งแล้วก็แล้วเลย
เอ้าบ่มีเสกมีหยังให้ติเดะนี้
เอาให้มีดตัวปอกกับผักขาวมาพื้นหนึ่งวะมันเลี้ยงอะน่ะ เป็นเตาดิเจ้าเอาบ่ผักขาวมาเห็นไหม
ฮะ
มีดตัวปอกกับผักขาวมาพื้นหนึ่งผักขาวมาเวลาไปใส่มาใส่ก็สามารถเป็นสะพองเงินสะพองทองได้
เหาะไปเลยติ เหาะไปเลยติบัดนี้
แม่นผักขาวมาแล้วก็มีที่ตัวปอกน้อย
อ้าวแดดยังมาส่องผู้เดียว
แม่เนี่ยเลย
แดดต้องคนรอเนาะ
ผู้ดี ผู้ดีผู้งามเนาะ
ไปผลละมาก่อน
เอารถจ้าก็โทรมาหาข่อยว่าอีกครึ่งชั่วโมงแล้วฮอดนะ
อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง